ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบบอนสองกระถางนี้ให้ดู ว่าความแตกต่างเป็นยังไง นี่ค่ะ ความแตกต่างกันระหว่างสองกระถางนี้เราใส่ปุ๋ย อันนี้เราใส่ปุ๋ยเคมีนะคะใส่วันเดียวกันเลย อันนี้เราใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ใส่พร้อมกันนะมาดูว่าอะไรมันจะใบใหญ่กว่ากัน เห็นไหมคะพี่เพื่อนเพื่อน อันนี้ปุ๋ยคอกมันจะใบใหญ่กว่า ตอนที่ใส่ขนาดใส่มันใบเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยที่เราใส่มัน ปุ๋ยคอกเป็นขี้งัวขี้ควายนี่แหละค่ะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะใบหนาใบแข็งใบใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่มากสวยมากเลยค่ะใบหนาสีก็ ขึ้นเงาเลยค่ะ อันนี้เราใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ เนี่ยตัวนี้ค่ะ ปุ๋ยเคมีธรรมดานะคะ มาดูแล้วบอนของเราคงจะชอบ ปุ๋ยคอกมากกว่าค่ะ ขนาดใบก็ปุ๋ยคอกจะใบใหญ่กว่านะคะ ปุ๋ยเคมีใบเล็ก ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีปุ๋ยคอกก็ ควรใส่แต่ปุ๋ยคอกนั่นแหละค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ ใบหนาใบเงาเลยค่ะอันนี้ไม่เงาเท่าไหร่นะคะอันนี้เงาเลย นี่เงามากเลย สวยเลยใส่ ทุกอย่างใส่ปุ๋ยคอกหมดนะคะ เนี่ย กวนอิมเราก็สวยค่ะ ปีกินนารีค่ะ ทุกอย่างสวยหมดเลยค่ะเราใส่ปุ๋ยคอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ เพื่อนๆลองไปใส่ดูนะคะ ปุ๋ยคอกกับ บอนสีนี่รู้แล้วว่าถูกกันมากเลย ขอบคุณค่ะที่ รับชม สวัสดีค่ะ